เน้นธีมขาวนะครับ พัดลมมีไฟ แต่เดี๋ยวต้องปรับไฟให้ลูกค้า เครื่องนี้ลูกค้าเลือกเป็น เอ่อ white and blue นะครับ ก็เดี๋ยวปรับไฟสีฟ้าไว้ให้เนียนๆอ่ะเดี๋ยวมันไล่ดูสเปคกันนะครับ ว่ามันต่างจากเครื่องแรกยังไงนะ ในงบ เก้าหมื่นแปดพัน กับ หกหมื่นแปดพัน หน้าตาคล้ายกันเลยนะครับ ใน ในธีมขาวเช่นกัน ใครเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ จะได้เห็นเคสนี้ เห็นเครื่องแต่ละเครื่องที่ผมได้ไล่เรียงให้ดูเนี่ย เอ่อเผื่อใครเพื่อนๆนะครับ ดู หาคอมพิวเตอร์กันอยู่นะครับโทนขาวมันให้ประกอบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ เครื่องจริง ๆ แบบนี้นะครับ ให้ดูกันไปเลย อ่ะ ดูหน้าเครื่องก่อนนิดนึง อ๋อ ปรับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ สีฟ้านะ น่าจะ ช่างเฟิร์สจัดการเรียบร้อยนะครับ เครื่องคุณโปรดปรานนะครับ เครื่องนี้ส่งภูเก็ต นะครับ เคสที่เห็นอยู่นะครับ NZXT เอช ห้า โฟร์ นะครับ เอช ห้า โฟร์ White เอช ห้า Flow คือด้านหน้ามีรูตะแกรงแบบนี้นะครับ ให้ทางลมเข้า นะครับผม อ่า แล้วก็โทนขาวแบบนี้ จุดเด่นของ เอช ห้า มีอะไรอีกนะครับ เขามีพัดลมตรงนี้เพิ่มมาให้ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ อ่า พัดลมเอียงๆสี่สิบห้าองศา อยู่ด้านล่างเคสตรงนี้นะครับ ดูดดูดลมออกจากดูดลมจากภายนอกเข้ามาที่เคสนะครับ เพื่อเพื่อเป่าการ์ดจอครับตัวนี้ เป่าการ์ดจอครับเขาเคลมว่าเคสนี้นะครับทำให้การ์ดจอเย็นขึ้น นะครับทำให้การ์ดจอเย็นขึ้นแน่นอนนะครับผมพัดลมด้านล่างตรงนี้ จุดเด่นของ เอช ห้า นะครับ เอช ห้า นี้แถมพัดลมจริงๆกี่ตัวเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนิดนึง เอช ห้า นี้แถมพัดลมจริงๆแค่สองตัวนะครับ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังหนึ่งตัว เป็นพัดลมสีขาวไม่มีไฟ นะครับ เป็นพัดลมสีขาวไม่มีไฟเหมือนพัดลมในในในตรงนี้นะครับ ที่เอียงอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ในงบ หกหมื่นแปดพัน นะครับ เคสผมบอกไปแล้วนะครับ เน้น เรียบๆแบบนี้จากแบรนด์ NZXT นะครับ และข้อดีต่างๆของเคส มาดูที่ในเรื่องของ CPU กันก่อนนะครับ CPU เป็น Core ไอ ห้า ครับตัวนี้เห็นไหมมันจะมีความต่างและ นะครับ จะไม่เหมือนกับเครื่องแรกนะครับ ซึ่งถูกลงมากว่า สามหมื่น นะ แต่หน้าตาแทบจะเรียกได้ว่า copy paste มาเลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนั่นกล่องไปไหน อ่ะโอเค อ่ะ CPU ไอ ห้า นะครับ ให้ดูกล่องนิดนึง อ่า ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เพียงพอนะสำหรับการเล่นเกมต่างๆ ตอนนี้ เหลือๆนะจ๊ะ Core ไอ ห้า ห หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะแรงกว่า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับสำหรับตัว หนึ่งสามห้าศูนย์ แรงกว่าในเรื่องของ thread core ที่สูงขึ้นนะครับ กิกะเฮิรตซ์สูงขึ้นนะครับผมสำหรับ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็มี VGA on CPU มาให้นะครับ ไม่ใส่การ์ดจอสามารถใช้งานได้ หรือใครเซตสตรีมมิ่งนะครับ สามารถเซตตัวการ์ดจอที่เป็น on CPU ในการทำงานต่างๆ ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมให้ตัวการ์ดจอนั้นทำงานอย่างหนึ่งตัวการ์ดจอแยกทำงานอย่างหนึ่งนี่สามารถเซตผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าในเรื่องของโปรแกรมการใช้งานที่เกี่ยวกับกราฟิกต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับอ่าไปไวหน่อยครับ เครื่องนี้แรมขาวนะครับ Vengeance RGB Pro SL แล้วก็ตัว SSD หนึ่ง เทราไบต์นะครับ WD SN เจ็ดเจ็ดศูนย์ Black นะแบบคุณภาพเช่นเดิมนะครับ <coughs> ถัดมาเมนบอร์ดนะครับอ่าผมวางกล่องนี้แล้วกันนะครับ บอร์ดจะคล้ายๆเมื่อสักครู่นะครับ ASUS แต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นแล้วนะครับ ถ้าเครื่องแรกที่ผมแนะนำไปนะใครที่เข้ามาทันดูไลฟ์เครื่องแรกนะครับไลฟ์เครื่องแรกผมบอกไปว่าตัวบอร์ดนะครับ ผมให้ดูที่ panel นะครับอ่าตัวปิด panel ตรงนี้ ด้านซ้ายของเคสอย่างเงี้ยนะครับ เน้นโทนสว่างเข้าไว้นะครับ ถ้าดูจากกล่องเห็นชัดกว่า เห็นไหมด้านบนด้านข้าง sink ต่างๆนี่เน้นโทนสว่าง แผ่น พี ซี บี ไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวทุกอย่างในเครื่องมันจะบังแทบจะบังมิดอยู่แล้วนะครับ การ์ดจอชุดน้ำแรมต่างๆสายต่างๆนะครับผมอ่ะแบบนี้นะครับสำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะเป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับแต่เป็น ASUS Series Prime นะครับ Series Prime ขีด P Wi-Fi ดี โฟร์ นะครับ Wi-Fi ก็คือมี Wi-Fi Bluetooth มาครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็เอ่อในเรื่องของ ดี โฟร์ คือ RAM DDR4 นั่นเองนะครับเอ่อฝั่งจันไมค์ขอใส่ถักเส้นดิ ที่ที่แบบถ่ายไปโน้ตดูใส่การ์ดจอหรือ ซี พี ยู ก็ได้ โอเคนะครับเมนบอร์ดนะครับผม แซด เจ็ดเก้าศูนย์ จี พี Wi-Fi ดี โฟร์ นะครับ มาที่การ์ดจอครับที่เห็นอยู่นะครับผมเป็นแบรนด์ Gigabyte นะครับนี่ตัวนี้ เรียกได้ว่า Gigabyte Aero นี่ debug ประกอบไปเยอะมากนะครับ ในเรื่องของเคสโทนขาวนะการ์ดจอสามพัดลมนะครับ เหมือนเครื่องแรกเลยนะ แต่คนละยี่ห้อคนละรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Aero โอ ซี สิบสอง จิกนะครับ รุ่นใหม่นะครับผมรุ่นใหม่นะครับสามพัดลมนะครับ สีขาวเช่นกันนะสำหรับการ์ดจออ่าแล้วก็ในเรื่องของชุดน้ำนะครับ ถัดมานะครับ การ์ดจอผ่านไปนะ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ยังมีสินค้านะ ใครจะประกอบคอมโทนขาวทักมาได้เลยนะครับ ระบบน้ำปิดหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที อ่า เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ตัวนี้ นะครับ Kraken สองสี่ศูนย์ RGB นะตัวนี้จะ เล็กกว่าตัวแรกนะ ตัวแรก สองแปดศูนย์ เห็นไหมครับ สองแปดศูนย์ เนี่ย สองแปดศูนย์ เนี่ยมันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก CPU ที่เหมาะอย่างเช่นตัวนี้ ไอ ห้า สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็เพียงพอนะครับ ก็เราก็จัดใน budget ที่ให้เหมาะสมกับลูกค้าและและการใช้งานด้วยนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องที่สุดนะครับ ตามงบและการใช้งานต่างๆนะครับ ผมชุดน้ำตัวนี้ไฟ RGB แล้วก็บล็อกมีจอนะครับสำหรับ NZXT รุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะ มีจอทุกรุ่น นะจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับผม อ่ะสำหรับชุดน้ำตัวนี้ ถัดมาอะไรเอ่ยแรมไปแล้ว SSD ไปแล้ว power supply นะครับ power supply เครื่องนี้นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ save งบนิดนึงใช้เป็น แปดสิบ Plus Bronze นะครับ Corsair ซี วี เจ็ดห้าศูนย์ อ่า แต่คราวนี้นะครับ เห็นไหม power มันเป็นสีดำสายเป็นสีดำแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ power เนี่ยมันไม่ใช่ตัว full modular หรือว่า semi modular นะครับ คือว่าง่ายๆคือถอดสายไม่ได้นั่นเอง นะครับ เป็น power แบบติดสายมาครบทุกเส้นเลย นะครับ คราวนี้ที่เราจะให้ดูก็คือ แล้วทำยังไงถึงเก็บ โทนขาวแบบนี้ได้นะครับ ในเรื่องของสายถักตรงนี้นะครับ สายถักตรงนี้นะแบรนด์ Galaxy นะครับ แบรนด์ Galaxy นะครับผม ตรงนี้เราก็จะประกอบในเครื่องโทนที่ลูกค้าในความเรียบร้อยนะครับ จะใส่ไปให้ด้วย นะ อ่าสายตรงนี้เขาเรียกว่าสาย SleeVE Cable Extender นะครับ มันจะเป็นสายต่อลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสายการ์ดจอ อ่า ก็คือเนี่ยครับ ปลายฝั่งหนึ่งเนี่ยเราเสียบเข้าที่ power นะครับ ไม่ว่าจะ power นั้นจะเป็นสีขาวสีดำอะไรต่างๆ เราเอาสายที่เราชอบเนี่ยเสียบ ที่ปลาย power ส่วนอีกด้านหนึ่งมาเสียบที่ฮาร์ดแวร์ ก็จะเหมือนกับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ อ่า ครับ ก็จะดูเรียบร้อยสวยงามขึ้นนะครับ สายพวกนี้มีคุณภาพนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ในจุดนี้เราจัดสเปค แล้วก็ test อะไรต่างๆมาหมดแล้วนะครับ ผมรองรับวัตต์สูงๆและแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เน้นในเรื่องของการเก็บงานความสวยงามด้วย ใครที่ประกอบคอม D-Bug เราก็จะสอบถาม นะครับ ถ้าชอบก็จัดให้นะครับ เน้นความเรียบร้อยด้วยแล้วก็ความสวยงามด้วย นะอ่ะนี่คือ power ที่เลือกให้แล้วก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่จะบอกนะครับในเรื่องของการเก็บงานของตัวเคสพัดลมเครื่องนิดนึงแล้วกันนะครับพัดลมเคสด้านหน้าสองตัวที่เห็นอยู่และหลัง นะใส่เป็น ASUS ตัว Series TUF นะครับ พัดลมจาก ASUS นะครับผมสีขาวทั้งใบพัดนะฮะและกรอบต่างๆทั้งหมด แล้วมีไฟ RGB นะครับ ซึ่งสามารถปรับไฟต่างๆ ผ่านตัวโปรแกรมได้เช่นกันนะ no remote นะครับสำหรับเครื่องนี้ ผ่านโปรแกรมบน Windows ได้เลยนะครับ <coughs> ในงบ หกหมื่นแปดพัน นะครับอ่าทั้งหมดที่ผมบอกไปนี่ ครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้ว หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่าได้เครื่องหน้าตาแบบนี้นะครับ เรียบหรูแบบนี้ ใครชอบแบบนี้แต่ไม่ชอบสีขาว บอกได้เลยนะครับ ปรับทุกอย่างเป็นสีดำได้ นะหรือจะปรับเปลี่ยนสเปครถต่างๆ ได้หมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้งบ หกหมื่นแปดพัน บาท